ละครเรื่องเมืองไทยนี้ดี ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว
กว่า เจ็ดร้อย ปีที่ผ่านมา ในแผ่นดินสุโขทัย ได้ถือกำเนิดกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่พระองค์ทรงพระนามว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ผู้สร้างอักษรไทยให้ลูกหลานสืบมา
ประวัติศาสตร์จารึกไว้ถึงความยิ่งใหญ่แต่โบราณมา พ่อขุนบางกลางหาวพ่อขุนผาเมืองเคยร่วมฟันฝ่ากอบกู้แผ่นดิน แต่เดิมคอมเรื่องอำนาจสิ้นเอกราชสูญเสียธานี การศึกสงครามครานี้ไทยจึงได้มี กรุงสุโขทัย
ข้าคือพ่อขุนศรีอินทาทิต หรือพระนามเดิมพ่อขุนบางกลางหาว ผู้เป็นพระมหากษัตริย์แห่งอาณาจักรสุโขทัย
ข้าคือนางเสือง เป็นพระมเหสีของพ่อขุนศรีอินทราทิต
อัญเชิญพ่อขุนบางกลางหาวปฐมกษัตริย์แห่งสุโขทัย แล้วเปลี่ยนแปลงพระนามชื่อใหม่เป็นพ่อขุนศรีอินทราทิต
โอรสของเรานี่ช่างหน้าตาองอาจนัก วันหนึ่งจะต้องเป็นผู้ปกครองแผ่นดินแน่แท้
ขอให้ลูกของแม่เป็นที่รักของราษฎร ปกครองด้วยธรรมเถิด
เมื่อพ่อขุนรามคำแหงเจริญวัยอายุเพียง สิบเก้า พรรษา ก็ร่วมรบเคียงบ่าพ่อขุนศรีอินทาทิต ปราบขอมผู้รุกราน
พระองค์เจ้าข้า ขอมได้ยกทัพมาล้อมพวกเราแล้ว
ทหารทั้งหลายอย่ากลัวศัตรู เราจะสู้เพื่อแผ่นดินสุโขทัย
ทรงพระเจริญ สุโขทัยต้องไม่เป็นของขอม
ไตรงโบกสะบัดยืนหยัดกล้า พอสุธาพื้นฟ้าประจักษ์มัน อธิปไตยมิให้ใครมาโรมรัน พร้อมประจันให้โลกรู้กูคือไทย
แผ่นดินกูอยู่ตรงนี้มานานแล้ว ถ้าจะมาเอาก็ต้องดวลกัน แค่นั้นจบ
รักสงบแม่นยามโรมีหวาดรัน คุณป้องกันพื้นแผ่นดินทินรากเงา รักในเกียรติภูมิมันจึงเป็นเรา มีน้อยหน้าใครเขาเราคือไทยเราคือไทยบรรพชนลังเลือทั่วแหล่งลา จึงได้มาซึ่งสยามงามเย็นใส แดนแผ่นดินสิทธิ์ศักดิ์มหาชัย อย่าคิดใครเข้ามาย้ำให้ช้ำชู
เมื่อพ่อขุนรามคำแหงขึ้นครองราชย์บ้านเมืองสงบสุขราษฎรอยู่เย็นเป็นสุข ใครมีทุกข์ก็สามารถตีระฆังหน้าวังเพื่อขอความยุติธรรมจากพระองค์
ช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนขโมยเงินของฉันไป พวกเราไปขอความยุติธรรมจากพระองค์กันเถอะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้าค่ะ ขอพระองค์โปรดเมตตาข้าถูกโกงเงินที่ตลาดมีคนเอาเงินของข้าไปเจ้าค่ะ
พาเขามาพบข้า ข้าจะให้ความยุติธรรมแก่เจ้า
ข้าได้พาโจรมาแล้วเจ้าค่ะ
ทหารพาไปสอบสวน แล้วจัดการทำโทษซะ
พ่อขุนรามคำแหงทรงเห็นว่าบ้านเมืองต้องมีลายสือของตนเอง จึงทรงประดิษฐ์ลายสือไทยขึ้นมา เพื่อให้ลูกหลานได้เรียนรู้และจดจำได้ง่าย
จากนี้ไปแผ่นดินเราจะมีอักษรเป็นของตนเอง สุโขทัยจะรุ่งเรือง ทั้งปัญญาและความดี
สุโขทัยในรัชกาลพ่อขุนรามคำแหง เป็นเมืองที่ราษฎรมีเสรีภาพบ้านเมืองอุดมสมบูรณ์ ด้วยข้าวปลาอาหารและวัฒนธรรม เป็นยุคทองของแผ่นดินไทย
ต่อไปเป็นการแสดงเพลงในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเราแสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล สร้างธรรม นาไร ทั่วแคว้นแดนไทยเราไทย เราหวานหมากม่วงหมากขามหมากพร้าวหมากกลางพืชผล ต่างๆล้วนงามตระการ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเราแสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล สร้างบ้านแปลงเมืองให้เกียรติไทย ลือเรื่องไปทั่วทุกถิ่นฐานจูงวัวไปขายขี่ม้าไปขายปวงราชทั้งหลายได้อยู่เป็นสุขสำราญ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเราแสนอุดม สมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเราแสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล สร้างธรรม นาไร ทั่วแคว้นแดนไทยเราไทย เราหวานหมากม่วงหมากขา มหมากพร้าวหมากกลางพืชผล ต่างๆล้วนงามเลือตระการ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเรามีแสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทย ไพศาล สร้างบ้านแปลงเมืองให้เกียรติไทย ลือเรื่องไปทั่วทุกถิ่นฐานจูงวัวไปขายขี่ม้าไปขายปวงราชทั้งหลายได้อยู่เป็นสุขสำราญ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเรามีแสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล